แฟ้มใหม่ใหญ่กว่าเดิม อุปกรณ์ถ่ายก็ใหม่ การ์ดก็ใหม่ไอ้เหี้ยมึงเพิ่งเปิดคลิปที่แล้วไอ้สัตว์แต่เป็นว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะรีวิวการ์ดได้แบบโคตรเร็วเลยนะ หวังว่า ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกับผมวันนี้นะครับอยู่ในการเปิดการ์ด Time นะครับ EP พิเศษนะครับผม EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เป็นว่าเปิดการ์ด Time EP พิเศษนะครับเราจะมารีวิวการ์ดนะครับผมที่เราเพิ่งเปิดไปแล้วนะครับผมว่าเฮ้ยกล่องที่เราเปิดผ่านมาเนี่ยมันได้อะไรใหม่บ้างและพอมารวมกันในแฟ้มใหญ่ของเรานะครับผมที่จะประกอบด้วยการ์ดที่เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นยังไงโอ้ซึ่งแฟ้มมันใหม่นี่ดูดีเลยนะครับผมเฮียกูซื้อมา1,500นะคุณทำไปเล่นโอ้คุณภาพนี่คือใช้ได้เลยนะครับแฟ้มส้นตีนเลย1,500วะเนี่ยคือจริงๆแบบหา100 200ก็ได้แหละนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยเพื่อคุณภาพไงผมอยากจะเก็บไว้นานๆนะมันแบบดู cool อะก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวการ์ดนะครับผมที่เราเปิดได้จากกล่องแดงนะครับผม EP ล่าสุดเลยนะครับของเปิดการ์ด Time เนาะเราได้การ์ดใหม่ไม่ซ้ำมาประมาณนี้นะครับผมก็เรียกว่าไม่หนามากนะครับผมจริงๆมีไม่กี่ใบเองนะ แม่งมีแค่15ใบเฮียนะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับผมว่ามีการ์ดตัวอะไรบ้างนะครับผมและพอไปรวมกับแฟ้มใหญ่เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงกูจะพูดตรงนี้ซ้ำทำไมหลายรอบวะบวกกับความที่วันนี้นะฮะเรามีตัวขาตั้งกล้องนะครับผมแบบยึดโต๊ะนะครับอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ก็น่าจะทำให้แบบกูไม่ต้องมานั่งถือกล้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าแบบว่าตั้งกล้องตรงๆเลยเป็นมุม top ไปเลยนะครับผมว่ามันน่าจะเร็วมากเลยนะครับผมคือแบบเปิดกันไปไวๆเลยอ่ะอ้าวแล้วงี้คลิปกูจะถึง8นาทีไหมเนี่ยเฮ้ยกูก็มีวิธีทำให้มันถึงเองแหละก็ใครที่ชอบนารูโตะเหมือนกับผมนะครับผมชอบช่องที่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับนารูโตะที่แบบไอ้เหี้ยมันเป็นคนรักนารูโตะจริงๆนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องเราด้วยนะไม่ได้บอกว่าช่องอื่นไม่รักนะครับผมแต่กูเรียกว่าบ้าเลยดีกว่านะครับไอ้เหี้ยมึงดูข้างหลังกูดิวันนี้พวกกล่องของเล่นอาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับพอดีผมปรับไฟ background นะนั่นแหละนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมและช่องเราก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับนารูโตะนะครับมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหวัดดีนารูโตะนะครับผมหรือว่าเปิดการ์ด Time นั่นเองนะก็เร็วๆนี้นะครับถ้าเราได้ตู้โชว์มานะครับก็จะมีการรีวิวของเล่นทั้งหมดตรงนี้แหละนะครับผมไปกันทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะครับอันไหนรีวิวเสร็จปุ๊บก็ขึ้นตู้เลยอะไรเงี้ยที่เห็นมันเยอะขนาดนี้แล้วกูยังไม่รีวิวสักทีเนี่ยคือกูรอตู้อยู่ไอ้สัตว์ใช่แล้วกูก็ขอแดกน้ำแป๊บไอ้เหี้ยโอ้โหสาดเติมมาเต็มแก้วเลย นะฮะถ่วงเวลามาพอแล้วนะครับเด็กๆอย่าไปดูการ์ดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน
A few moments later.
เปิดมาด้วยใบแรกนะครับแน่นอนนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากนารูโตะ SSR นั่นเองเย็ดเคนะครับผมคือใบนี้นะครับนารูโตะกำลังใช้กระสุนวงจักรอยู่นะครับคือแม่งโคตรเท่คุณโอ้นะฮะปกตินารูโตะ SSR จะหายากนะครับแต่ว่าวันนี้เราได้เพิ่มมาอีกใบแล้วคือเนี่ยผมอยากให้ดูเอฟเฟกต์กระสุนวงจักรฮะเนี่ยคุณดูฮะโอ้โหมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ความทองทองนะครับผมคือเย็ดเคแม่งโคตรเท่คุณสมแล้วนะฮะที่เป็นลูกรักกูส่วนใบที่2นะครับผมซาสึเกะนะครับใบนี้เรามาเป็น CP เลยผมพูดแบบไม่ลำเอียงเลยนะครับใบนี้สวยกว่านารูโตะเมื่อกี้นะแหม ไอสัตว์ก็มันเป็น CP ไม่ละเมิงเรียกได้ว่าทั้ง art ทั้งเอฟเฟกต์นะครับผมทุกอย่างในใบนี้นะครับค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะทำไปเล่นไปเฮียเกตเนี่ยมึงชักจะเอาใหญ่แล้วเนี่ยมึงมีถึง SP แล้วใบหนึ่งตอนนี้มึงมาเป็น CP ด้วยอ่ะโหและแถม SSR อีกบาร์เลยนะครับผมนี่ถ้าพี่แกได้ UR มาอีกทีนึงนี่กูว่าน่าจะได้การ์ดแทบจะครบทุกระดับแล้วอ่ะคือเนี่ยดูเอฟเฟกต์การ์ดดิฮะนะครับผมคือผมรู้สึกว่าการ์ด CP นะครับมันไม่ค่อยผิดหวังอยู่แล้วนะครับมาตัวไหนก็สวยอ่ะและถัดมานะครับทีม 7 อีกคนนึงนะครับใบนี้ก็ตึงไม่แพ้กันนะครับผมใบนี้มาแบบ UR เลยซึ่งเป็น UR ที่โคตรจะตึงเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า art อะไรเงี้ยนะครับมันต่อยอดได้อะในอนาคตนะครับถ้าผมดวงดีนะครับผมได้การ์ดซาสึเกะที่อยู่ตรงกลางนะครับนารูโตะที่อยู่ตรงกลางนะครับโอ้โหวาง3ใบนี้เรียงกันเนี่ยผมว่าโคตรเท่อะนะฮะก็วันนี้เราได้ซากุระมาเบิกทางแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็วางพี่แกด้วยกันฮะทีม 7 ยังไม่จบนะฮะอาจารย์คากาชิกูแถมมาด้วยนะครับเป็น SSR นะวันนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะครับผมก็สมกับความเป็น SSR นะครับพี่แกใช้พันปักษาอยู่นั่นเองหลังจากการ์ดเดือดๆนะฮะเรามาดูการ์ดแบบปกติกันบ้างนะครับผมอันนี้เรามาล็อกลีนะครับผมตอนแรกกูนึกว่าใบนี้ซ้ำนะครับผมแต่จริงๆมันไม่ซ้ำนะโอ้นะครับผมมาเป็นล็อกลีแบบ SR นั่นเองนะครับผมพี่แกกำลังโมโหเลยเนี่ยอันนี้มันเปิดประตูขั้นอะไรวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้แล้วตอนเด็กตอนเด็กปะวะเด็กแหละดูนี่เนี่ยกระโปรงยังน้อยอยู่เลยเนี่ยถัดมานะครับผมอีโนะนั่นเองนะครับผมใบนี้มาเป็น SR นะฮะคือดู art ปุ๊บรู้เลยแน่นอนนะครับใบนี้ไม่ซ้ำนะก็ไม่มีอะไรพูดถึงมากนะครับก็เป็นการ์ดที่สวยดีนะครับผมคือ art แต่ละ art พี่แกนี่ไม่ผิดหวังจริงครับผมแต่ดูเหมือน art นี้จะดูด้อยสุดเท่าที่กูเคยได้เลยนะแต่ไม่เป็นไรนะฮะได้ไม่ซ้ำกูก็ดีใจแล้วไอ้เหี้ยตัดมาที่เราผู้ใหญ่ในหมู่บ้านโคโนฮะกันบ้างนะครับผมเรามาเริ่มกันที่รุ่น2กันเลยนะฮะไอ้เหี้ยพอดีไม่ได้รุ่น1นะครับผมนะก็รุ่น2นะครับมาเป็นการ์ดระดับ R ธรรมดาเลยเฮ้ยคุณว่าเป็นไปได้ไหมกล่องไหนที่มันมีรุ่น2เนี่ยนะครับผมกล่องนั้นมันจะมีโอกาสออกอุจิวะน้อยลงเฮ้ยจริงนะเพราะกล่องนี้เราได้อุจิวะแค่2ตัวเองนะนะฮะก็เป็นการ์ด R แบบปกตินะครับผมเอาจริงกูได้มึงเนี่ยกูดีใจมากเลยนะเหี้ยนานๆที่การ์ด R จะได้ไม่ซ้ำแล้วก็มาที่รุ่น5นะครับผมหรือว่าซึนาเดะนั่นเองนะครับ3นินจาในตำนานนะครับผมซึ่งใบนี้นะครับมาเป็น SSR เลยตอนนี้พี่แกก็ยังเป็นสาวๆอยู่เลยนะครับผมซึ่ง art ใบนี้เท่มากนะครับผมว่าจริงๆเนี่ยมันแบบมันควรจะอยู่สูงกว่า SSR ด้วยนะแต่ก็ SSR ดีแล้วนะครับผมถ้ามึงสูงกว่านี้เนี่ยกูคงตามไม่ครบอ่ะกล่องนี้เราถือว่าโชคดีนะครับผมเราได้3นินจาครบเลยนะครับใน art ที่แบบว่ามันค่อนข้างจะ act เหมือนกันนะก็อันนี้ซึนาเดะนะครับผมส่วน background นะครับก็จะเป็นตัวคัตสึยุนะครับผมสัตว์อัญเชิญพี่แกนั่นเองต่อกันด้วยจิระยะนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมฮะ art มันจะคล้ายๆกันครับผมคือมีตัวอยู่ข้างหน้านะครับสัตว์อัญเชิญอยู่ข้างหลังนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกามาบุนตานั่นเองซึ่งเอฟเฟกต์ของพี่แกนะฮะก็จะมีความไฟๆหน่อยนะครับผมคือพวกกบเนี่ยนะฮะจริงๆมันควรจะไม่ชอบไฟไม่ใช่เหรอวะนะก็ใบนี้สวยมากนะฮะคือผมตั้งใจจะเอา3ใบนี้เนี่ยนะครับวางเรียงกันด้วยนะเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมและ3นินจาคนสุดท้ายนะครับโอโรจิมารุเหมือนกันเลยนะครับผมโอโรอยู่ข้างหน้านะครับเราก็จะมีสัตว์อัญเชิญอยู่ข้างหลังนะครับผมตัวนี้มันชื่ออะไรวะมันดะป่าวะเฮียจำไม่ได้แล้วใครที่รู้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับบางทีผมก็ไม่ได้จำชื่อตัวละครนะเอฟเฟกต์มันก็เป็นพิษๆนะฮะม่วงๆไอ้เฮียคือมันก็เป็นออร่าม่วงนะครับผมจิระยะมันก็เป็นออร่าแดงไอ้เฮียมันก็เลยดูเป็นไฟไงส่วนซึนาเดะนะครับมันก็จะเป็นออร่าเขียวๆนะครับอารมณ์ประมาณแบบวิชานินจารักษา ถัดมานะครับผมมาที่หมู่บ้านซึนะกันบ้างนะครับผมโอ้ยตัวนี้นานๆทีออกนะครับผมสำหรับคันคูโร่นะใบนี้เป็นแบบ R ธรรมดานะครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับผมแต่อย่างน้อยได้ตัวละครการ์ดไม่ซ้ำเนี่ยกูก็ดีใจนะครับผมและก็ที่สำคัญมันเป็น R ด้วยไงนะครับผมส่วนใหญ่ในการ์ด R เนี่ยนะฮะคือทั้งกล่องเนี่ยผมว่า 90% นะครับผมแม่งซ้ำเนี่ยและจากที่เราเปิดมาทั้งกล่องเนี่ยนะครับผมมีแค่ R 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับที่ไม่ซ้ำเลยนะฮะซึ่งโอกาสมันยากนะคุณทำไปเล่นนะครับผมคือแบบพวก SSR อะไรเงี้ยนะครับมันมีโอกาสซ้ำก็จริงนะแต่ผมว่ามันยากอะแต่ R เนี่ยนะครับผมคือถ้ามึงได้ไม่ซ้ำมาเนี่ยนะฮะมึงเตรียมกระโดดดีใจได้เลยนะครับผมเพราะว่าไอ้เหี้ยมันหายากจริงแต่ละใบอะและถัดมานะครับผมฮาคุใจเกเรของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งอุ้ยผมชอบหน้าพี่แกมากเลยนะครับคือถ้าตัดความโกลมออกไปเนี่ยนะครับผมว่า art ใบนี้เนี่ยมันเท่นะฮะหน้ามันดูแบบเชี่ยนี่มันช็อตปล่อยของกูไอ้สัตว์แม่งกูแบบหล่อเท่แต่ฮาคุก็ไม่ควรจะหล่อนะครับผมมันควรจะสวยนะอย่างที่บอกนะฮะตัดความโกลมออกไปอ่ะถัดมานะฮะแม่ใหญ่นะครับผมคากุยะนะครับใบนี้มาเป็น SR นะครับผมเอาจริง art นี้เรามีแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็น SSR นั่นเองนะครับผมแต่ไม่เป็นไรแหละไอ้เหี้ยผมก็เก็บไว้นะครับผมคือเอาวางข้างๆกันมันเท่ดีมาอีกใบหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นโอบิโตะกันบ้างนะครับแบบ SR นะครับผมซึ่งเอาจริงใบนี้สวยมากเลยนะครับผมคือถ้ามึงแบบเอฟเฟกต์ไอ้ตรงเนี้ยคุณทำมาเป็นสีทองหน่อยเนี่ยนะครับผมบอกแล้วว่าการ์ดใบนี้นี่ SSR ชิวๆคือการ์ดมันมีกิมมิคมี story นะครับผมมันไม่ได้แค่มายืน act เฉยๆนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงตอนนี้มันกำลังไปเอาก้าวหางพอดีเลยเนี่ยมีก้าวหางร้องครวญครางอยู่ด้านหลังเนี่ยและใบสุดท้ายนะครับผมของกล่องนี้ที่เราเปิดได้นะครับก็คือคิสเมะซึ่งใบนี้นะครับมาเป็น SR นะครับผมแน่นอนนะฮะก็พี่แกก็ยืน act นะฮะกับดาบหนังฉลามของเขานะฮะช่วงนี้พี่แก top form เหมือนกันนะครับผมเปิดกล่องหลังๆนี่ได้คิสเมะไม่ซ้ำมารัวๆเลยนะคือถ้าใครที่ติดตามมานานพอเนี่ยนะครับคิสเมะเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่มันเท่นะแต่ว่าไอ้เหี้ยคือการ์ดแต่ละใบที่เราได้มาส่วนใหญ่ของพี่แกเนี่ยมันจะเป็นท่ายืนบื้อๆอ่ะอย่างน้อยใบนี้มันก็ไม่ยืนบื้อแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยก็มีการ act ท่านะมีการขายของนิดนึงป้าเดี๋ยวเรารวบรวมตรงนี้นะฮะเราไปใส่ในแฟ้มดีกว่า
A few moments later.
โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นสมุดแฟ้มของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าเล่มค่อนข้างใหญ่เลยนี่และแถมตรงนี้เขามีซิปด้วยนะฮะสามารถรูดได้เปิดมาหน้าแรกนะครับแทนก็เหมือนเดิมนะฮะหน้านี้นะครับผมมีมาดาระนะครับนารูโตะฮินาตะแล้วก็เนจินะเชื่อพอมุมกล้องมันสูงขนาดนี้นะครับมันก็อาจจะมองเห็นการ์ดได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมจะพยายามยกให้เป็นช่วงๆแล้วกันเปิดมาหน้าถัดมานะครับแน่นอนนะครับหน้าลูกรักผมนะครับนารูโตะนั่นเองนะครับนี่นะครับผมซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าพอมันเป็นแถวละ4แล้วนะครับพอมันแบบมาอยู่อย่างเงี้ยเหี้ยมันเท่มากเลยนะคือนารูโตะของเราเนี่ยนะครับแทบจะเต็ม2หน้าแล้วนะครับผมหรือว่าประมาณ24ใบนะตอนนี้ใน UR นารูโตะเรามีประมาณ3ใบนะครับผมตรงนี้นะครับแน่นอนก็ไม่ได้มีมาเพิ่มอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่บอกเฉยๆก็ในส่วนของหน้านารูโตะนะครับมีเปลี่ยนแปลงไปแค่ใบเดียวนะครับก็คือ SSR ใบนี้นะครับผมนอกนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมฮะถัดมานะครับผมเป็นหน้าของซาสึเกะนะครับ หน้านี้ก็ไม่แพ้กันในเยี่ยแม่งจะเต็ม2หน้าละอุ้ยแต่ทำไปเล่นไปนะซาสึเกะอย่างที่บอกไปมันมีทั้ง SP นะครับมีทั้ง CP นะครับแล้วก็ SSR นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยซาสึเกะเราขาดแค่ UR กับ SSP นะก็หน้าของซาสึเกะก็แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมดูกันนะผมจะพยายามไปแบบช้าๆนะครับน้องๆจะได้แบบว่าดูการ์ดนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมถัดมานะครับแน่นอนนะครับ waifu ผมนะครับซากุระนี่นะฮะก็จะมี UR เพิ่มเข้ามานะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นแบบพวก SSR ซะส่วนใหญ่นะครับซากุระเนี่ยเราก็มีประมาณ1หน้าเต็มๆเลยนะครับ12ใบถัดมาก็อาจารย์คาคาชินะครับผมก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะครับแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับมี SSR เพิ่มมาใบนี้ใบเดียวก็ไปที่คาคาชิก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผมคือถึงขนาดล้นมาอีกหน้านึงเลยอ่ะนี่นะครับผมแล้วก็จะมีพวกทีม7สมทบทั้งหลายนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมเว้นหน้านี้ไว้อีกหน้าหนึ่งเลยนะครับเผื่อจะมีพวกแกมาเพิ่มนะเรียกว่าแฟ้มใหม่เนี่ยนะครับมันจุการ์ดได้เยอะขึ้นอีกประมาณเป็น100ใบเลยนะครับผมตอนนี้เราสามารถเว้นหน้าได้แล้วหน้าถัดมานะจะเป็นทีมของพวกฮินาตะแล้วนะครับผมก็เอาจริงๆนะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยว่าวะไอ้เหี้ยจำไม่ได้ว่ะรวมกันทั้งทีมเนี่ยก็ยังไม่เต็ม2หน้านะครับผมไอ้เหี้ยแต่จริงๆก็จะเต็มแล้วล่ะมาทีมของพวกเนจิกันบ้างนะครับผมล็อกลีนะฮะแล้วก็เทนเทนนะครับผมแต่ว่าทีมนี้เนี่ยนะฮะตัวละครมันแบบเราได้การ์ดเยอะเอาแค่เนจิกับล็อกลีนะครับผมคือ2หน้าก็แทบจะเต็มแล้วนะครับผมและล็อกลีเราได้การ์ดนี้มาเพิ่มนั่นเองถัดมานะฮะก็ทีมเดียวกันนะครับผมโอ้โหแม่งหลอมแหลมจิบหายคือมึงดูความแบบเนจิดิคุณนี่เยอะเต็มหนึ่งหน้าเต็มๆนะฮะเนี่ยเทนเทนไม่อยู่ทีมเดียวกันไอสัตว์กูได้การ์ดแค่เนี้ยแต่ก็ถือว่าเยอะกว่าแต่ก่อนมากแล้วนะครับเทนเทนนะครับผมคือกล่องที่แล้วเนี่ยเราได้ประมาณ2 art เลยนะแบบไม่ซ้ำนะถือว่าดีนะครับผมและอาจารย์ไกก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่การ์ดเราน้อยมากๆแต่ผมก็เว้นหน้าไว้ให้มันนะฮะเผื่อในอนาคตจะมีมาเพิ่มนะไม่ไรเฮียมันก็เหมือนเอามาเผื่อพวกนี้ด้วยนะครับผมคือแบบพอพวกนี้มันได้ art เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้แบบว่ามาเติมอะไรกันได้หน้าถัดมานะครับจะเป็นทีม10นั่นเองนะครับผมก็อิโนชิกระโจงแล้วนั่นเองนะครับผมรู้สึกจะไม่มีเอ้ยมีดิมีอิโนเพิ่มมาอีกใบหนึ่งซึ่งมันเป็น SR นะครับผมที่เอาจริงๆกูว่ามันน่าผิดหวังที่สุดในนี้แล้วนะฮะก็หลักๆทีม10ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแทบไม่เปลี่ยนนะครับคือมันเพิ่มมาใบเดียวเนาะหน้าถัดมานะฮะจะเป็นเหล่าผู้ใหญ่ในหมู่บ้านโคโนฮะกันบ้างนะครับผมเอาจริงๆหน้านี้ก็แทบไม่เปลี่ยนนะฮะเพิ่มมาแค่รุ่น 2R ใบเดียวนะครับผมนอกนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยก็ไล่ไปเลยนะฮะเซียนหงวิถีนะครับรุ่น1นะฮะรุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5อะไรประมาณนี้ถัดมาก็ยังคงอยู่กับพวกเราผู้ใหญ่ในหมู่บ้านโคโนฮะนั่นแหละนะครับผมก็เริ่มกันที่3นินจาเลยนะนี่เราเอามายืนเรียงกันอย่างนี้เลยจะเรียกว่ายืนเรียงก็ไม่ถูกนะฮะไอ้เหี้ยมันเป็นการ์ดนะครับผมกูก็วางเรียงกันแบบนี้นะครับคือมันเท่มากเลยนะคุณดูดิแล้วก็ต่อได้จิระยะไปเลยนะครับไล่ไปมาหน้านี้นะครับ3นินจาคนสุดท้ายนะครับโอโรจิมารุของเรานะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะถ้าไม่นับใบนี้นะแล้วก็จะมีศิษย์เอกของเขานะครับเหล่างูนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอาจารย์ในหมู่บ้านโคโนฮะนะครับกับผู้ใหญ่คนอื่นๆเนาะถัดมานะฮะก็เก็บตกนะครับผมคนในหมู่บ้านโคโนฮะนะฮะก็จะมีชิซุยนะครับดันโซนะครับผมแล้วก็มีพวก SD นะครับของโฮคังเงะกับคนอื่นๆในหมู่บ้านนะส่วนด้านนี้เว้นไว้นะฮะเผื่อในอนาคตมาหมู่บ้านซึนะกันบ้างนะครับผมก็เอาจริงๆหน้านี้มีเปลี่ยนไปแค่ใบเดียวนะครับก็จะมีตัว คันคูโร่นะครับที่เพิ่มมาใบหนึ่งนอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมเลยนะฮะก็จะมีคาเซคังเงะนะครับผมมีเทมารินะฮะมีคันคูโร่นะครับมียาโจนะครับผมแล้วก็เหล่า SD ของพี่แกนะแต่กูยังเจ็บปวดกับใบนี้ไม่หายเลยนะฮะอีเทมาริเนี่ยนะครับผมคือนานๆที่ออกกูเข้าใจเฮียแต่โผล่มาทีมาเป็น UR เลยเฮ้ยถัดมานะฮะก็จะเป็นหมู่บ้านคิรินั่นเองนะครับผมก็เอาจริงๆเพิ่มมาใบเดียวนะครับก็คือฮาคุหน้าใจเกเรนั่นเองนะครับผมนะนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีแบบพวกคาเงะนะฮะมีซาบุสะนะครับผมมีฮาคุนะครับคนในหมู่บ้านแม่งแหละถัดมาก็คุโมะนะครับอันนี้ก็ไล่แบบพวกไล่คาเงะไปเลยนะครับแล้วก็มีคิราบีส่วนใบสุดท้ายนะครับคุโรสุจินะครับแน่นอนนะครับอันนี้มาจากอีวะนะครับผมแต่ว่ากูไม่รู้จะเอาแม่งไว้ไหนเลยเฮียคือแบบมันมีใบเดียวอะตัวจากหมู่บ้านเนี้ยกูก็เลยไว้รวมกันนั่นแหละนะฮะเอาเป็นว่ามันเป็นแบบว่าเหล่าหมู่บ้านอื่นๆนะครับก็จะรวมกันไว้ประมาณนี้ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นเหล่าตัวร้ายของเราแล้วบ้างนะครับผมแน่นอนนะครับก็สตาร์มาจากแม่ใหญ่บอสใหญ่ของเราเลยนะครับคุณแม่ซึ่งคุณแม่เนี่ยเราได้ SR มานะครับผมที่ผมบอกไปว่า art มันซ้ำกับ SSR นะครับแต่ว่าการ์ดมันคนละระดับกันนะไอ้เหี้ยแต่ตัว SSR เนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์ไอ้ตัวค้างคาวเหี้ยอะไรนี่นะถึงแม้ว่าจะ art เดียวกันนะครับแต่ว่ามันมีความแบบสเกลไม่เท่ากันอยู่นะครับอันนี้เนี่ยมันจะสเกลใหญ่กว่านะครับดูเต็มตัวกว่านะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยลกหูลกตาแล้วก็ตามมาด้วยอินดา SP นะครับผม SSR นะครับแล้วก็มีโอบิโตะนะครับแล้วก็มีโอบิโตะตัวนี้ที่เพิ่งได้มานะไล่มานะครับผมหน้านี้เอาจริงเหมือนเดิมเป๊ะเลยไหมเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผมมาดาระนะฮะเพนนะครับผมแล้วก็นางาโตะนะครับผมยามาอยู่นี่แล้วต่อมาก็จะเป็นเหล่าแสงอุสาคนอื่นๆก็จะมีโคนันนะครับผมอิทาจินะฮะแล้วก็มีอิทาจิโอ้โหเหี้ยอิทาจิเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำมันเล่นแล้วก็จะมีคิซาเมะนะครับผมซึ่งคิซาเมะเราได้ตัวนี้มาเพิ่มนะแต่ผมอยากได้โคนันมากกว่านี้อ่ะเอ้ยโคนันผมชอบน่ารักอ่ะก็เอาจริง2หน้านี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะแล้วกูก็เว้นตรงนี้ไว้2ช่องด้วยเผื่อได้พวกแม่งมาเพิ่มถัดมานะฮะยังคงอยู่กับแสงอุสานะครับผมก็มีเดอิดาระนะครับผมมีแม่งชื่ออะไรวะซาโซรินะครับผมไอหน้านี้เนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผมซึ่งก็เหมือนกับหน้านี้นั่นแหละนะฮะมีดันนะครับคาคุสึนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นนะครับเหล่า SD ของแสงอุสานะครับผมเอาจริงๆ2หน้านี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยบอกว่าก็ประมาณนี้เลยฮะดูเต็มๆนะครับผมคือกูก็พยายามจะไปไม่ให้เร็วนะถัดมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นแก๊งยิบแก๊งย่อยแล้วนะครับผมก็จะมีเหล่าเหยี่ยวนะครับซาสึเกะคารินนะครับจูโกะนะครับผมซุยเงสึเหมือนเดิมเลยฮะหน้านี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วก็จะมาแบบพวกแก๊งหมู่บ้านโอโตะนะครับกีกี้ทั้งหลายนะครับผมมีฮันโซนะฮะมีชื่อเฮียอะไรวะนี่กูลืมชื่อมึงตลอดเลยเนี่ยคิมิมาโร่นะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับพี่น้องกินคินนะฮะกูไม่รู้ว่าไว้ไหนฮะกูไว้นี่แม่งก็ประมาณนี้นะสำหรับเหล่าแก๊งเพิ่มเติมนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วหน้าเกือบสุดท้ายนะครับผมนี่ก็จะเป็นเหล่าสถิตล่างนั่นเองนะครับผมซึ่งเรายังเก็บไม่ครบนะครับหนึ่งหางกาลาจริงๆเรามีแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วกูก็ต้องพูดทุกคลิปเลยไม่รู้เป็นเฮียอะไรคือจริงๆเรามีสถิตล่างเกือบครบแล้วนั่นแหละนะครับแต่ผมพยายามจะหา art ที่มันส่อไปถึงความเป็นสถิตล่างอ่ะเนี่ยอย่างคิลเลอร์บีตัวนี้นะครับจริงๆปกติมันควรจะไปรวมกับพวกคูโมะใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยคุณดูอันนี้มันแบบมันมีความอาภรณ์ปีศาจเนี่ยนะผมก็เลยไม่ไปรวมกับหน้านั้นนะครับผมเลยเอามาไว้หน้าสถิตล่างสำหรับกาลาเนี่ยกูยังไม่มี art ไหนที่มันใกล้เคียงนะครับผมนารูโตะก็เช่นกันส่วนหน้าสุดท้ายนะฮะก็เหล่าเจ็ดดาบนินจานั่นเองนะครับตอนนี้ก็อยู่กัน3คนเหงาๆเหมือนเดิมแล้วก็เว้นไว้บานเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเรามีหน้า spare ประมาณ1หน้า2หน้า 3หน้าเลยนะเย็ดเคก็น่าจะรองรับการเปิดการ์ดได้อีกหลายกล่องอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูทั้งหมดนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าไปแบบเร็วๆนะครับผมหน้าแรกนะครับการ์ดจิ๊กซอว์นะครับผมหน้า2ฮะนารูโตะหน้า3ซาสึเกะหน้า4ก็ซากุระกับคาคาชิหน้า5ก็เหล่าทีม7สมทบทั้งหลายนะครับแล้วก็เว้นไว้ถัดมาก็ทีม8นะครับรวมไว้ใน2หน้านี้เลยนะครับผมแล้วก็ทีม9นะฮะทีม9อีกทีหนึ่งทีม10นะฮะอิโนชิกาโจเหล่าผู้ใหญ่ในหมู่บ้านโคโนฮะนี่เป็นพวกคาเงะ โอเคแล้วก็มีพวกอาจารย์นะครับอะไรต่างๆในหมู่บ้านนี่ก็ที่เหลือนะครับผมแล้วก็จะมีพวก SD ด้วยถัดมาเป็นหมู่บ้านซึนะคิริคุโมอิวะรวมกันไว้ใน2หน้าเลยนะครับผมแล้วก็มีเหล่าตัวร้ายนะครับผมเริ่มจากพวกบอสก่อนเลยนะครับผมไล่เรียงมาเรื่อยๆฮะถัดมาก็เหล่าสมาชิกในแสงอุสานะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นแบบทีมยิบทีมย่อยอะไรต่างๆนะครับผมรวมกันไว้ตรงท้ายเลยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยพวกเหล่าสถิตล่างนะครับกับ7ดาวนินจาโอเคดูหมดแล้วนะฮะเฮียไปดีกว่าปิดคลิป
2 days later.
ก็จบคลิปกันไปนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็ขออภัยจริงๆนะครับว่าไอ้เหี้ยคลิปแล้วเปิดการ์ดคลิปนี้รีวิวการ์ดเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้เหี้ยก็คลิปแล้วมันเปิดทีเดียวหมดกล่องอ่ะแต่ต่อจากนี้นะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีทั้งกระแสที่ว่ามันชอบทั้งแบบเปิดทีเดียวหมดนะครับกับบางคนก็ยังชอบที่แบบเปิดหลาย EP อยู่ผมรู้สึกว่ามันยังหาตรงกลางได้นะครับผมคือปกติเราจะแบ่งเป็น3 EP นะครับผมเฮ้ยเราลองแบ่งเป็น2 EP ไหมน่าจะ work นะครับผมเราอาจจะลองกับกล่องต่อๆไปนะครับผมแต่ว่าวันนี้ฮะมึงดูเวลาซะก่อนอันนี้ไม่ใช่5โมงเย็นนะฮะอันนี้ตี 5นะฮะผมว่าผมไม่ไหวแล้วนะฮะวันนี้กูอัดคลิปจนแบบอ่วมจนน่วมไปหมดแล้วนะครับเรามีอุปกรณ์ใหม่มานะครับผมก็ทำงาน แม่งก็ไม่ได้เร็วขึ้นเลยนะอาจจะเพราะว่ารอบนี้เราเซตครั้งแรกไงผมอาจจะยังใหม่นะครับแบบเอ้ยลองนู่นลองนี่ลองไปเรื่อยเฮียเสียเวลาเป็นชั่วโมงก็นั่นแหละนะครับผมพยายามจะทำให้แบบคอนเทนต์เรามีคุณภาพมากขึ้นนะครับถึงแม้คอนเทนต์เรามันจะดูโง่ก็เถอะนะครับผมแค่มานั่งเปิดการ์ดอะไรเงี้ยยิบหายแม่งรายการอื่นช่องอื่นเขาไปนู่นไปนี่กันแล้วแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยตามกระแสนะครับผมอยากทำในสิ่งที่ผมอยากทำนะครับผมกูก็จะอยู่กับไอการเปิดการ์ดนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากูจะเบื่อหรือจนกว่าจะไม่มีคนดูนะครับผมซึ่งกูว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะก็นะใครที่ยังรักรายการนี้อยู่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กด sub นะครับกดปุ่มกระดิ่งอะไรก็ว่าไปนะครับผมเราจะได้ยังคงรายการนี้ไว้อยู่นะตอนนี้กูเริ่มพูดไม่เป็นคำพูดแล้วนะครับเอาเป็นว่ากูไปนอนดีกว่าไอ้สัตว์นะโอเคไปนอนไอ้เหี้ยลุกไปได้ไงเหี้ยแม่งต้องปิดไฟก่อนนะฮะโอ้ยไฟแม่งก็เยอะแล้วเกินไอ้เวน